Taste of tape.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเทปนะครับ Taste of Tape ครับ เดี๋ยววันนี้เทปจะมารีวิวการแต่งหน้าในแบบผู้ชายที่มีสีสันก็คือมี color pigment เข้าไปบนการแต่งหน้าของผู้ชายด้วย ใครที่อาจจะยังไม่คุ้นกับการที่ผู้ชายจะใช้สีในการแต่งหน้านะครับ เทปอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วซูเปอร์สตาร์ของเกาหลีทุกคน หรือแม้กระทั่งนักร้องดังๆระดับโลกหลายคนมากแต่งหน้าโดยการใช้สีบนหน้านะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก แล้วก็ผู้ชายในยุคสมัยนี้นะครับมีความเท่าเทียมกับผู้หญิงทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้หญิงมีเครื่องสำอางได้ผู้ชายก็มีเครื่องสำอางได้เช่นเดียวกัน แล้วมาดูกันว่าเครื่องสำอางที่มีสีสันเนี่ยมีอะไรที่สามารถเอามาปรับใช้เพื่อให้ได้ลุคที่ดูหล่อเท่แล้วก็ smart เวลาที่คุณจะต้องไปงานหรือไปออกอีเวนต์นะครับ เพื่อที่จะทำให้คุณมีออร่าแบบซูเปอร์สตาร์นี่แหละนะครับ วันนี้ก็ตามเทปมาดูกันเลยว่า อะไรคือเหตุผลที่ทำให้คุณจะต้องแต่งหน้าโดยใช้ Color Pigment นะครับ ยังไงลองตามกันมาดูเลยครับ มาเรามาเริ่มขั้นตอนการแต่งหน้าของเราในวันนี้ดีกว่านะครับ ด้วยความที่เทปเนี่ยแต่งหน้าในสไตล์แบบ natural ก็แล้ว แต่งหน้าแบบ glow glow แต่งหน้าเผยผิวอะไรอย่างงี้ก็แล้ว วันนี้ก็เลยอยากจะใช้อะไรที่มันเป็น pigment นิดนึง เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้อะไรที่มันเป็นสีแบบมาลงบนหน้าเราเลย วันนี้เราก็เลยจะมาแต่งหน้าลุคที่มันต้องต้องมี color นิดนึง แล้วโดยอาจจะได้ inspiration มาจากน้องอินซาอินเล็กน้อย เพราะว่า เขาเป็นคนที่แต่งหน้าในลุคที่ใช้ color ได้ดีสำหรับผู้ชาย ในความรู้สึกเทปเทปไม่รู้แหละว่าใครที่เป็น makeup ของเขาในในแต่ละครั้งอะไรเงี้ย แต่เทปรู้สึกว่าเออเขาเป็นคนหนึ่งที่แต่งหน้าด้วย color ได้ดีอืมสำหรับผู้ชายคือไม่ดูเยอะเกินไปไม่โป๊ะแล้วก็กำลังพอเหมาะเทปว่าอันนี้ดีดีเลยอ่าสำหรับอย่างแรกที่เราจะเริ่มในวันนี้ก็คือบำรุงนะครับ อันนี้เทปเพิ่งล้างหน้ามายังไม่ได้ทาอะไรลงไปเลย ก็จะเห็นความโทรมและริ้วรอยมากมายนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันด้วยการเช็ดผิวด้วยโทนเนอร์นะครับ วันนี้เทปใช้เป็น Laneige นะครับ Essential Power Skin Refiner นะครับ เป็นสูตร Light เนาะเพิ่งได้ของจาก Laneige มาเซตใหญ่ อืม ก็คือแบบของถงของแถมจุก ก็คือดี ดีงามเลยแหละ <laughs> เราก็เลยใช้ให้เขาหน่อย เราก็จะมาต่อกันด้วย Laneige Essential Balancing เป็น Emulsion นะครับ สูตร Light เหมือนกัน ตัวนี้ จบการบำรุงไปแล้วขั้นตอนต่อไปของเราก็จะลงเป็น base makeup ก่อนนะครับ วันนี้เทปใช้เป็น Tarte base tape นะครับ ตัวนี้ เป็น Hydrating Primer Base นะครับ มันก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยชุ่มชื่นแล้วก็เครื่องสำอางก็จะติดได้ ทนดีนะครับ สำหรับ Tarte เนี่ยเราชอบหลายอย่างของเขาเลยทีเดียวมันเป็นเครื่องสำอางที่ดี สาวๆหลายๆคนน่าจะชอบเหมือนกันเนาะสำหรับ Tarte แล้วก็ก่อนที่เทปจะลง Foundation นะครับ วันนี้เทปจะฉีดเป็นสเปรย์ Urban Decay Rebound ตัวนี้ เป็น Collagen Infused Complexion Prep Priming Spray นะครับ ฉีดให้มันเพิ่มความ smooth firm แล้วก็ radiance นิดนึงนะฮะ แล้วเราก็จะทิ้งไว้ให้เขาเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ หลังจาก Priming Spray ของเรานั้น fix ตัวลงไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเริ่มกันในส่วนของการลง Foundation วันนี้เทปใช้เป็น Cushion Tom Ford นะครับ ตัวนี้ชื่อ Glow Tone Up Foundation นะครับ เอส พี เอฟ สี่สิบ Hydrating Cushion Compact ตัวนี้ สี่ สองจุดศูนย์ ชื่อ Buff นะครับ เทปบอกว่าเทปอยากใช้ตัวนี้ให้ดู แต่ว่าเทปยังไม่มีโอกาสได้ใช้วันนี้ก็เลยจะมาใช้เขาให้ดูครับ เป็นตัวโปรดของเทปตัวหนึ่งเลย เราให้ดูใกล้ๆ มันก็จะมีความแบบฉ่ำ glow ของเขานะครับ ของตัวผลิตภัณฑ์ ซึ่งมันก็ยังมีมีความเป็นงานผิวอะคือไม่ได้แบบ ถึงขั้นแบบทึบตันมากจนเกินไป เทปชอบแบบสัมผัสของเขามาก ใครที่ชอบ cushion แนวแบบ glow glow ฉ่ำๆ จะต้องชอบมากเทปว่านะ หลังจากเราลงตัว cushion กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาลง Concealer Concealer ที่จะใช้วันนี้เทปจะใช้เป็น Tarte Shape Tape นะครับ ตัวนี้เลย สีเบอร์ สองเจ็ด บี Light Medium Beige นะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า <laughs> สีเขาเยอะมาก ตอนที่เทปไปเลือกนี่สีมีประมาณแบบ สามสิบ เฉดได้ เทปงงมาก เทปไม่รู้เทปจะเลือกอันไหนแล้วเทปก็ไม่แน่ใจว่าเทปเลือกมาถูกหรือเปล่า แต่ว่าเทปซื้อสีที่เทปคิดว่าน่าจะใกล้เคียงอ่ะ เทปก็เลือกมาประมาณแบบ สองสาม สีบวกลบอะไรเงี้ย แล้วก็มาลองใช้ แล้วก็คิดว่าสีนี้น่าจะใกล้เคียงที่สุด แล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องลงเยอะเลยนะครับ แต้มนิดเดียวเขาจะแบบติดขึ้นมาแบบ โอ้โห อย่าง rush และแบบ full full coverage แบบสุด ตัวนี้พูดเลยว่าแบบแต้มปุ๊บคือตบคือผิวเกิดใหม่ ประจักษ์ ปัง ใครก็ยังไม่อยู่ตัวนี้ อันนี้เราลง Concealer เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูแบบธรรมชาติ เราจะมา fix foundation นี้กันด้วยแป้งนะครับ แป้งที่เทปจะใช้วันนี้คือจะเป็น Jungsaemmool นะครับ เขาชื่อ Essential Smooth Finish Pact นะครับ สี Clear Medium เป็นแป้ง Translucent นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นแป้งที่มีผิวสัมผัสค่อนข้างสดชื่นนะครับ แล้วก็มีเนื้อที่เนียนละเอียดใช้ได้นะครับ อาจจะไม่ได้แบบปกปิดได้แบบกริบเท่ากับตัวที่แล้วที่เทปใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นของจีวงชีเนาะ ตัวนี้มันเป็น translucent powder มันอาจจะไม่ได้กริบขนาดนั้น แต่ถ้าใครที่อยากได้งานผิวที่แบบหายใจได้ แล้วก็ไม่ cakey ตัวนี้ดีใช้ได้ สำหรับขั้นตอนต่อไปเทปก็จะลงเป็น bronzer นะครับ bronzer ที่เทปจะใช้วันนี้ก็คือ Surratt Beauty นะครับ ตัวนี้เลย Surratt Beauty สี Grizel นะครับ Artistic Blush นะครับ ซึ่งเป็นสีที่เคยใช้ตอนรีวิวครั้งแรกก็คือชอบมาก มันจะเป็นสีแบบ เป็นนูด เป็นนูดน้ำตาลอมเทาอ่อนๆ แบบดีอ่ะ อืมเราก็ลง bronzer กันเสร็จเรียบร้อยทำให้มี contour ที่หน้าของเราทำให้หน้าเรามีมิติมากขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ ที่บอกว่าวันนี้เราจะแต่งอะไรที่มันเป็น pigment กันสำหรับคุณผู้ชาย ซึ่งหลายๆคนไม่ค่อยคุ้นเคย แต่ว่าวันนี้เทปอยากจะมาแต่งให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้เทปใช้เป็น Naked ทู นะครับ Naked Palette เป็นเวอร์ชันสอง จาก Urban Decay นะครับ สำหรับ palette นี้เทปว่าสีเขาจะแบบใช้ได้จริงในชีวิตค่อนข้างเยอะ เป็นสีแบบ basic อะทั้งโทนที่แบบเออ neutral หน่อย แล้วก็โทนแบบเข้ม มี shimmer บ้าง มี matte บ้างสลับกันไป ซึ่งใช้ได้นะครับ ส่วนวันนี้ที่เทปจะใช้เนี่ย ก็จะเป็นโทนสีที่แบบผู้ชายใช้ได้เนาะ ก็จะเป็นแบบว่า warm warm แถวแถวนี้ ก็สีไฮไลท์พวกนี้ พวกสีที่แบบ smoky เกินไปนี่เทปคงยังยังไม่ใช้ในวันนี้ <laughs> เพราะว่าจะ hardcore ไปสักหน่อย ใช่ก็ลงสีประมาณส้มๆอย่างเงี้ยที่เปลือกตาพอได้ เนี่ยเห็นปะสำหรับเทเทก็จะแตะแค่แบบให้มันแบบพอแบบมีสีบนเปลือกตาอะไรเงี้ยไม่ต้องถึงขั้นไปขัดเบ้าอะไรอย่างงี้นะคุณนะ ประมาณนี้โอเค วันนี้ก็จะลงใต้ตาเล็กน้อย สีที่จะใช้จะเป็นสีนี้นะครับ ออกเทาๆเป็นสีแบบ taupe ๆนิดนึง ให้มันดูแบบช้ำๆเกาหลีเกาหลีอ่ะนึกออกไหม แล้วก็เทปจะลงไฮไลท์ตรงช่วงหัวตานิดนึงนะครับ ให้หัวตามันดูแบบสว่าง ก็ใช้สีนี้ ขั้นตอนถัดมาเนี่ยเทปก็จะลงเป็น blush นอกจากเรามีตาแล้วเราจะต้องมีแก้มมีปากมีคิ้วด้วยจ้า ตัวที่จะใช้ลงแก้มก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ เป็น Bobbi Brown นะครับ ตัวนี้ชื่อ Pot Rouge for Lips and Cheeks นะครับ ใช้ได้ทั้งแก้มและปากนะจ๊ะ เปิดออกมาก็เป็นแบบนี้จ้า เนื้อครีมจ้า สีนี้นะครับ ชื่อสี Powder Pink ซึ่งเป็นสีที่น่ารักมาก แล้วก็แอบเห็นว่าแบบสาวๆ หลายคนก็รีวิวว่าซื้อตัวนี้สีนี้กันไปเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้เทปจะมาลองแตะให้ดูนิดนึงก่อน ก็จะเป็นสีออกแบบชมพูอมส้มที่ค่อนข้าง neutral แล้วก็มีความแบบนูดนิดนึง ซึ่งเทปว่าเหมาะมากเลย นักร้องเกาหลีอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นบ่อยมากว่าเขาใช้ color บนหน้าค่อนข้างเยอะนะคะเพียงแต่ว่าเวทีที่แสงมันอาจจะแบบโหมาจากทุกทิศทางทำให้มันสว่างพอมันสว่างปุ๊บเราก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นว่ามันแบบเป็นสีชัดมากแต่ว่าพอลงมาจากเวทีปุ๊บหรืออยู่ข้างเวทีเราจะเห็นเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาใช้สีเยอะนะอืมไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจอืมมันเป็นสีส้มแบบชมพูอมส้มพีชพีชที่แบบน่ารักน่ารักเนาะ เสร็จแล้วก็ลงปากนิดนึงนะครับ พอเรามี pigment ที่มันเป็นสีบนหน้าของเราแล้ว เดี๋ยวเทปขอเติมคิ้วเพิ่มนิดนึง ตัวใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งได้มาจาก Laneige นะครับ ก็คือ Eyebrow Cushion Cara นะครับ สีเบอร์หนึ่งนะครับ Two Tone Gray เปิดออกมาก็จะมี applicator ตัวที่ทานะครับ พอเปิดฝาออกมาก็จะเป็นงี้ เป็นเหมือน cushion นะครับ ที่มีสองสี เป็นฟองน้ำนะครับ สามารถ dip เอานี้ dip ลงไปแล้วก็ทาได้ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดู อ๋อ พอมันลงอันเนี้ยไปปุ๊บอะแล้วเราก็ใช้อันเนี้ย fade ให้มันเบลอให้มันฟุ้งๆได้ เรียบร้อยสำหรับใครที่แบบ ไม่ชอบความเอะอะของคิ้วอะเทว่าตัวเนี้ยดีเลยนะใช้การได้คือเขียนเสร็จแล้วไม่ตกใจอะ อ่ะเราก็เสร็จในส่วนของ color กันไปแล้วนะครับสำหรับตาแก้มคิ้วปากเรียบร้อยครบถ้วนวันนี้เรามีอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวช่วยใหม่จาก Bobbi Brown เช่นเดียวกันเราได้มาเป็น Bobbi Brown Extra Lip Tint นะครับตัวนี้แพ็กเกจใหม่สีชมพูน่ารักมากเลยเธอนี่เห็นไหม คิ้วๆเลยจ้า ชื่อ Bear Punch นะครับตัวนี้จะเป็นสีออกชมพูนิดนึงเดี๋ยวเราทาให้ดู นี่สีมันก็แค่ชมพูละเลื่อละเลื่อเบาๆไม่ได้แบบเอะอะโวยวายมากเพราะฉะนั้นผู้ชายทาได้สบายมาก นี่ครับก็จะจบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทุกขั้นตอนในการแต่งหน้าโทนผู้ชายให้มันมีสีขึ้นมานิดนึงหรือสำหรับหน้าผู้ชายโดยที่ยังดูไม่เยอะเกินไปนะครับการแต่งหน้าในสไตล์นี้ในเทปแนะนำว่าให้ใช้สำหรับการออกงานหรือใช้สำหรับการที่เราจะต้องไปที่ที่มันมีสปอตไลท์หรือมีแสงไฟค่อนข้างจัดเพราะมันทำให้สีที่เราลงไปที่เรา put เข้าไปบนหน้าของเราเนี่ยดูพอดีถ้าเราไปเป็นงานเช้างานแบบแสงธรรมชาติเนี่ยมันจะเห็นความโป๊ะเนาะแล้วก็เห็นความแบบสีสันเนี่ยล่องลอยขึ้นมาแต่ว่าถ้าเกิดไปงานที่แบบไฟเยอะๆงานแต่งงานงานที่มีสปอตไลท์อะไรเงี้ยหรืองานอีเวนท์ที่เขาใช้ไฟเยอะๆเนี่ยรับรองว่ามันจะทำให้หน้าของเราดูแบบเกาหลีหล่อแบบ มีจุดสนใจขึ้นมามากกว่าหน้าแบบผู้ชายเกลี้ยงๆธรรมดาอย่างแน่นอนสำหรับการแต่งหน้าแบบนี้นะครับนี่เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ชอบกันไหมลุคนี้ หวังว่าจะเห็นคุณผู้ชายสนุกสนานกับการแต่งหน้ามากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้เทปก็ขอบคุณมากนะครับที่อยู่ติดตามกันมาตลอดจะพยายามนำเสนอสิ่งที่น่าสนใจมาฝากกันทุกอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าสำหรับอาทิตย์นี้ขอบคุณมากแล้วสวัสดีครับ